ขนมจีบห่อผักทำแบบง่ายๆ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน โดยกวางจะเอาเนื้อไก่หั่นชิ้นใส่โถปั่นไว้ ตามด้วยแป้งข้าวโพด น้ำตาลทราย สามเกลอ คือพริกไทยกระเทียมรากผักชีตำรวมกันนะคะ ซีอิ๊วขาว และน้ำมันหอยค่ะ ปั่นให้ทุกอย่างละเอียดเข้ากันเลย พอได้ละเอียดดีแล้วจะใส่แครอทหั่นเต๋าลงไป ตามด้วยข้าวโพดต้ม ต้นหอมซอย และคลุกผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีจะเอาพักไว้แบบนี้ก่อน แล้ววันนี้ก็จะใช้เป็นหม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์ของ Haier เติมน้ำสะอาดใส่ลงไป ตัวเครื่องจะเป็นระบบสัมผัส หน้าจอ LED มี 6 โปรแกรมอัตโนมัติให้เลือกในการทำอาหาร ขั้นตอนนี้กวางเลือกใช้ที่หม้อไฟ พอน้ำเดือดก็ใช้ได้เลยค่ะ จะใช้เป็นผักกาดขาวแบบนี้ ตัดล้างทำความสะอาดและเอาลงลวกเลย จะลวกแค่ให้ผักใสๆก็ใช้ได้เลยนะคะ ได้แล้วเอาขึ้นสะเด็ดน้ำพักไว้ พอผักอุ่นเย็นแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ เอามาวางบนมือ และตักในส่วนของไก่ที่เราพักไว้มาใส่ตามปริมาณที่เพื่อนๆต้องการเลย ได้แล้วจะจับผักพันไปรอบๆ และจะบีบๆแต่งทรงอีกหน่อย ผักเขาจะแน่นรัดไปเองนะคะ แต่งด้วยต้นหอมอีกนิดนึง ของกวางจะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ทำเตรียมไว้ก่อนเลยนะคะ และจะเติมน้ำที่หม้อไฟฟ้าอีกหน่อย ตัวเครื่องเขาจะมีถาดสเตนเลสสำหรับรองนึ่งมาให้ เอาขนมจีบของเรามาวางเรียงเลยค่ะ และจะยกขึ้นนึ่งเลย ตัวเครื่องจะร้อนเร็วทันใจ สร้างไอน้ำได้อย่างมีคุณภาพ ให้อาหารสุกทั่วถึงกันทุกชั้น และตัวเครื่องก็ยังปลอดภัย สามารถตัดไฟอัตโนมัติได้เมื่อน้ำแห้งด้วยค่ะ ของกวางจะตั้งเวลานึ่งที่ 20 นาทีค่ะ ครบเวลาก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ สามารถกินกับน้ำจิ้มต่างๆ ได้ตามที่ต้องการเลย น่ากิน สนใจหม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์กวางแปะพิกัดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ